30 ตุลาป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 22 ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบ ทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่าน ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณกลับมาพบกับ FC ผู้ติดตามช่องของป.ปลาบรรดาชาวนักสะสมเหรียญใน EP ที่รู้สึกว่าจะเป็น EP ที่ 22 ฮะ เป็น EP ที่ 22 FC ฮะพี่น้องฮะท่านผู้ชมวันนี้ป.ปลา ตั้งใจจะมาขายเหรียญที่ผลิตออกมาค่อนข้างมากฮะเนาะ ผลิตออกมาค่อนข้างมากฮะก็จะเป็นเหรียญ1บาทที่ระลึกเอ่ย2บาทที่ระลึกเอ่ย2บาทหมุนเวียนเอ่ยอะไรประมาณนั้นนะฮะมาจนถึงสิ้นสุดแค่10บาท2สีเนาะ สักครั้งหนึ่งสัก EP หนึ่ง <laughs> ตั้งใจจะค่อนข้างจะเป็นเหรียญที่ระลึกท่านผู้ชมฮะแล้วก็เป็นเหรียญที่ ปลายเดือนละป.ปลามาลดราคาเหรียญกันก็ เป็น EP ที่มาลดราคาเหรียญท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเป็นเหรียญที่เอาตรงๆนะฮะ <coughs> เหรียญผ่านการใช้งานน้อยใช้งานมากสะสมปนเปกันมาเนาะก็ ตั้งใจจะลดราคาเหรียญทุกราคากันเลย ในใจวันนี้นะฮะท่านผู้ชมเนาะก็ใครที่เคยดูป.ปลาจำหน่ายขายเหรียญก็น่าจะรู้จักนะเหรียญที่ป.ปลาขายมาตั้งแต่ต้นๆมาเลยอ่ะหลังจากปัจจุบันวันนี้ก็ตั้งใจมาลดสักทีเนาะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะสำหรับเหรียญที่ สภาพเหรียญ เป็นแบบไหนราคาก็จะเป็นแบบนั้นโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะอ่ะพูดจาทักทายกันนานแล้วท่านผู้ชมฮะ1บาท ที่ระลึกฮะ อ่ะ เรามากันในรูปแบบการคละวาระก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมอ่ะเนี่ยดูนะฮะแต่สภาพเขาสวยอยู่นะฮะเหมาะสำหรับการเก็บสะสมนะฮะในขณะที่ป.ปลามาลดราคาเหรียญเนาะก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะก็มีลดบ้างมีขายตามความมาตรฐานบ้าง1บาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะ สภาพอย่างนี้ป.ปลาเคย เดิมๆเลยเนี่ยโดนแน่นอนนะ12บาท10บาทประมาณนั้นแต่ EP นี้ฮะมีอ่ะดูเอาไล่มาสิ้นสุดตรงเนี้ยนะสำหรับ1บาทที่ลึกชุดนี้นะฮะอ่ะเราขายกันในราคา เหรียญละ เอาสัก7บาทนะท่านผู้ชม EP นี้ป.ปลาขอ7บาทใกล้ๆกับต้นทุนเลยนะ ปกติจะ10บาทขึ้นนะฮะเนาะจำคำป.ปลาไว้ด้วยนะฮะแล้วราคา7บาทท่านผู้ชม EP นี้ ถ้าหากท่านได้ไปเนี่ยนิดนึงป.ปลาแนะนำดูรายละเอียดนะเนี่ยเหรียญนะเกิดท่านเอาด้านบนนะสภาพผิวแบบนี้นะสภาพผิวแบบนี้นี่เป็นเหรียญลดราคานะฮะนะจะให้สภาพผิวเท่าเทียมกันมันเป็นไปไม่ได้เนาะเข้าใจป.ปลานะฮะนะถ้าหากว่าป.ปลาขาย UNC ปั๊บสภาพเหรียญยกตัวอย่างก็จะใกล้เคียงกันใช่ไหมฮะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานก็คือ UNC ขนาด UNC แล้วเนี่ยเหรียญยังมีการคาดเคลื่อนในสภาพผิวของเหรียญฉะนั้น บอกเลยนะวันนี้ EP นี้ปอปาลดราคาเหรียญฉันใครที่รับเหรียญไปนักสะสมก็ต้องไปทำใจนะฮะอ่ะอย่างรับเหรียญรุ่นนี้ไปอ่ะวาระนี้ไปถ้าหากท่านไปเจอเหรียญที่สภาพแย่กว่าเหรียญที่ดีกว่าเล็กน้อยเนี่ย ก็ต้องเข้าใจว่าเหรียญลดราคานะฮะโอเคเนาะอ่ะจาก12บาท10บาทฮะ เมื่อก่อนสภาพเนี่ยท่านผู้ชมฮะปอปาขายออก12บาทถึง14บาทกันเลยทีเดียวนะแต่วันนี้อ่ะก็ไล่ลงมาเรื่อยไม่ใช่ว่าตัดทีเดียวนะก็จาก14 12บาทนานแล้วก็มาเป็น10บาทเป็น8บาท EP นี้7บาทโอเคนะ EP นี้7บาทอ่ะนานละหลาย <laughs> นาทีเลยท่านผู้ชมฮะ1บาทที่ระลึกคละวาระฮะเหรียญละ7บาทโอเคไหมฮะใครได้ไปตอนนี้ถือว่าแจ่มมากใครไม่ได้ไปจะเสียดายท่านผู้ชมฮะนะเพราะสภาพผิวไม่ใช่ว่าผิวขี้เหร่เลยท่านผู้ชมนะพูดภาษาบ้านประปาฮะสภาพผิวดูได้เลยแหละโอเคนะฮะ ต่อมาท่านผู้ชมฮะอ่ะนี่คือเหรียญตั้งใจจะมาคละวาระนะท่านผู้ชมนะอ่ะตั้งใจคละวาระ ระบบชุดนั้นก็แยกแยะไว้ก่อนเนาะเพราะว่าน้องทีมงานนั้นปอปาส่งน้องทีมงานไปช่วยงานบุญท่านผู้ชมนะ ไปช่วยงานบุญถึงเวลาแล้วเดือนถึงเทศกาลทอดกฐินบ้านเรากันแล้วล่ะนะชาวไทยเราโอเคเนาะอ่ะปอปาทำรายการคนเดียวไม่มีโอกาสที่จะมานั่งแยกแยะเหรียญเลยอ่ะโอเคก็เลยตัดใจมาทำแบบนี้เลยอ่ะจบจาก1บาทที่ระลึกมาที่2บาทที่ระลึกฮะ ใครอยากได้ฮะใครอยากได้ อ่ะเดิมทีก็อ่ะรู้ราคาเดิมๆสมัยก่อนไปแล้วเอามาปัจจุบันวันนี้อ่ะเหรียญละ8บาทท่านผู้ชมฮะ8บาท ด้านบน7ด้านบน7ด้านล่าง อ่ะท่านผู้ชมฮะ8บาทเนาะ8บาทโอเคไหมฮะ2บาทที่ระลึกอ่ะเนี่ยท่านผู้ชมปอปาแยกไว้ให้แล้วนะฮะก็มีบ้างปะปนกันบ้างอ่ะอย่างเงี้ยนะเนี่ย เหรียญละ8บาทโอเคไหมเผื่อใครอยากได้เนาะอ่ะ ประมาณนี้นะ EP นี้ปอปาตั้งใจจะมาลดราคาเหรียญท่านผู้ชมฮะหรือว่าจะเป็นแบบ2พระองค์ยังเล่นกันอยู่หรือเปล่าอ่ะ2พระองค์นี้ขอเหรียญละ10บาทฮะนะวาระธรรมดาก็8บาทอันนี้ขอเหรียญละ10บาทเนี่ยนะ2พระองค์ เนี่ยประมาณนี้2พระองค์ที่ว่าจบแค่ตรงนี้อันนี้ก็เป็น2พระองค์ในวาระใหม่ไปอะไรประมาณนั้นก็มีกันไม่กี่เหรียญเนาะ เอาของออกปลายเดือนกันสักทีท่านผู้ชมฮะเนาะ ก็ประมาณนั้นนะฮะ8บาทเนาะ8บาท2พระองค์ขอ10บาทโอเคนะฮะ ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ2บาทเช่นเดียวกันแต่กลับมาเป็นเหรียญ2บาท หมุนเวียนฮะด้านบนสุดด้านบนนั้นเป็น2บาทที่ระลึกคละวาระ นี้คือ2บาทหมุนเวียนปีพ.ศ. 2550ฮะอ่ะใครอยากได้วันนี้ท่านผู้ชมฮะ เหรียญละ9บาทโอเคไหมนะพอช่องปอปาเดิมๆก็ขาย10บาทฮะวันนี้ปอปาย้ำปอปามาลดราคาเหรียญนะถึงแม้ว่าจะไม่มากฮะการลดราคาแต่ก็ถือว่าลดราคาอ่ะ2บาทสีขาวฮะราคามาตรฐานของปอปาก็คือ10บาทฮะวันนี้เหลือ9บาท ปลายเดือนตุลาคมปอปาลดราคาเหรียญโอเคนะฮะ จาก10 บาทเหลือ9 บาทตรงนี้คือเหรียญ2 บาทสีทองโอเคนะฮะปีพ.ศ. 2551 ก็ประมาณนี้นะเหรียญผ่านใช้นะเนาะก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมเหรียญที่อยู่ในระบบฮะหมุนเวียนทุกวี่ทุกวันนะ ก็จะออกสภาพนี้บ้างใครอยากได้ฮะอันนี้ก็คงยังเป็นเหรียญละ6 บาทอยู่นะฮะก็ลดเป็นบางรายการแต่ถือว่าลดราคานะท่านผู้ชมนะเหรียญละ6 บาทฮะอนาคตราคาจะสูงขึ้นนะท่านผู้ชมนะถ้าต้องขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญด้วยโอเคเนาะ2 บาทปีพ.ศ. 2551 สีทองฮะเหรียญละ6 บาทสีขาวปี50จาก10เหลือ9 บาทมีกันไม่มากนะฮะมีกันประมาณสักท่านผู้ชมฮะน่าจะประมาณสักอย่างละ น่าจะไม่ถึงในสต็อกประปาก็น่าจะอย่างละไม่ถึง100 เหรียญนะใครอยากได้ก็ลองดูนะฮะใครอยากได้3 เหรียญ5 เหรียญรวบรวมสินค้าเอาก็ประมาณนั้นเนาะโอเคนะฮะต่อมาท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ2 บาทที่ระลึกเช่นเดียวกันกับด้านบนนะฮะ นะเป็น2 บาทที่ระลึก กาญจนาภิเษกเรียกกันสั้นๆเลยนะของรัชกาลที่9อ่ะสภาพไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการใช้งานเรามีกันมากกว่านี้อยู่นะสำหรับ2 บาทที่ระลึกกาญจนาภิเษกใครอยากได้ฮะเดิมทีประปาขายออกเหรียญละ20 บาทวันนี้มา EP นี้ EP เดียวนะฮะปปามาลดราคาเหรียญปลายเดือน จาก20เหลือ18 บาท คลิปต่อไปราคาจะกลับไปที่เดิมนะฮะราคาจะกลับไปที่เดิมอย่าเอา EP นี้ไปเป็นตัวอย่างแล้วก็ คือไม่อยากอ้างอิงท่านผู้ชมว่า EP หน้าก็คือ EP หน้าราคากลับไปมาตรฐานที่เดิมนะฮะแต่วันนี้จาก20เหลือ18 บาทนะโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะอ่ะนี่คือเหรียญ5 บาท ที่ระลึกฮะที่มีทั้งหมดก็ราวๆสักท่านผู้ชมประมาณ17 วาระใช่ไหม17 วาระอันนี้ก็แบ่งออกมาเป็นวาระ ต่างๆก็มีกันอยู่ประมาณสัก 3-4 วาระสภาพผ่านการใช้งานโอเคนะฮะแน่นอนฮะเหรียญที่ผ่านการใช้งานย่อมมีตำหนิอยู่แล้วย่อมสีมัวสีขาวสีหม่นสีหมองฉะนั้นราคาก็จะต่ำแล้วก็หมองไปตามสภาพของเหรียญถ้าเป็นสภาพผิวใหม่ท่านผู้ชมฮะแน่นอนฮะตกเหรียญละ 30-40 ก็ว่ากันไปแต่วันนี้ปอปานำเหรียญ5 บาทที่ลึกผ่านการใช้งานโอเคนะฮะวันนี้ ปอปาเคยขายเหรียญละ19 บาท 20 บาทถ้าใครจำได้นะฮะ EP นี้ฮะผ่านการใช้งานอ่ะประมาณนี้ท่านผู้ชมปอปาขอเหรียญละ15 บาท 30 ตุลาปอปามาลดราคาเหรียญโอเคนะฮะจาก20เหลืออยู่15 บาทเนาะผ่านการใช้งานนะฮะย้ำนะฮะถ้าไม่ผ่านการใช้งานราคานี้ไม่ได้นะฮะราคานี้ไม่ได้เนาะประมาณนั้นนะฮะเพราะว่าเหรียญที่ผลิตออกมาเยอะเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะแน่นอนฮะ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นเหรียญที่ผลิตมาเยอะทั้งนั้นนะยอดจำนวนการผลิตเยอะราคาเนี่ยไม่มีความแม่นยำนะผ่านการใช้งานอีกราคาหนึ่งไม่ผ่านการใช้งานอีกราคาหนึ่ง2 3ก็คือเจ้าของ เหรียญตกลงกับผู้ซื้อเองนะอาจจะราคาสูงกว่านี้ก็มีท่านผู้ชมฮะนะประมาณนั้นอ่ะเมื่อกี้ถึงไหนละถึงเหรียญ5บาทที่ลึกผ่านการใช้งานนะจาก20บาทเหลืออยู่15บาท EP นี้ EP เดียวนะฮะสำหรับช่องป.ปลานะท่านผู้ชมฮะมาดูรายการสุดท้ายก็เป็นเหรียญ10บาท2สีที่ลึกอ่ะก็วาระประมาณแบบเนี้ยนะท่านผู้ชมนะประมาณเนี้ย1วาระตรงนี้ก็เป็น2วาระก็รู้สึกจะมีตั้งประมาณ2วาระ3 4วาระได้มั้งนะย่อยๆท่านผู้ชมฮะเอาใครอยากได้ ฮะท่านผู้ชม EP นี้17บาทฮะท่านผู้ชม EP นี้ป.ปลาขอ17บาท สำหรับเหรียญวาระย่อยๆนะท่านผู้ชมคละสภาพนะฮะดูนะฮะทำไมถึงขาย17บาทฮะป.ปลาก็มีอยู่สภาพนี้นะปกติป.ปลาจะขาย18บาทนะบางวาระเนี่ยถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะราคาเหรียญหนึ่ง25ถึง30บาทเลยนะฮะท่านผู้ชมนะก็เป็นโอกาสทองของผู้สะสมเหรียญอ่ะ EP นี้ลดราคาเหลือ17บาทจากเดิมๆป.ปลาขาย18บาทโอเคนะฮะป.ปลามาลดราคาเหรียญนะฮะจำไว้นะฮะโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญที่ผลิต1ล้านเหรียญ2ล้านเหรียญคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณว่าเหรียญนี้เท่าไหร่อยู่ในประมาณการผลิตประมาณนั้นนะฮะนี่คือ50ปีสำนักงานคณะกรรมการฮะท่านผู้ชมอ่ะ50บาทฮะวันนี้50บาทแล้วก็100ปีโรงพยาบาลกลาง50บาทหรือใครอยากจะได้ฮะกรมศิลปากรอ่ะใครอยากได้ฮะก็เหรียญ50บาทเช่นเดียวกันอ่ะ โอเคเนาะอ่ะจบไหมฮะจำได้ไหมเอ่ยราคาที่ป.ปลามาลดราคาเหรียญวันนี้อ่ะมาดูรายการสุดท้ายนะท่านผู้ชมอ่ะเป็นที่ฮือฮากันมาตลอดท่านผู้ชมฮะ ดูออกไหมฮะนี่คือ2สภาพดูออกไหมฮะดูสีสันไหมฮะเนาะ คาดว่าท่านผู้ชมดูออกอยู่แล้วแหละนะยิ่งเป็นนักสะสมเนี่ยบางคนเนี่ยประสบการณ์มากกว่าป.ปลาด้วยซ้ำป.ปลานับถือ FC ทุกคนนะฮะผู้สะสมเหรียญเนี่ยป.ปลายอมรับว่าเก่งอยู่แล้วแหละการดูเหรียญอ่ะอันนี้2เหรียญนี้ ผ่านการใช้งานมากท่านผู้ชมฮะทำไมถึงผ่านการใช้งานเพราะเขาอยู่ในระบบหมุนเวียนนะถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญที่ลึกอ่ะ ตรงนี้ใครอยากได้ฮะท่านผู้ชมมาเหรียญละ180บาทฮะ180บาท EP นี้ก่อนหน้าโน้นใครที่ซื้อเหรียญป.ปลาไปเนี่ยจะรู้ว่าสภาพนี้ป.ปลาขาย200กว่าอยู่แล้วแหละแต่ EP นี้ป.ปลามาลดราคาเหรียญจะลดต่อไปไหมก็คอยติดตามช่องของป.ปลานะท่านผู้ชมหรือว่าจะขายกลับราคาที่เดิมก็ขึ้นอยู่กับราคาซื้อข้าวอีกครั้งหนึ่งอ่ะสภาพนี้วันนี้2เหรียญนี้ป.ปลาขายออก180บาทเร็วเลยนะฮะท่านผู้ชม10บาทครุฑธนาคารไทยแห่งแรกแต่อันนี้ท่านผู้ชมฮะขอสภาพหน่อยนะอ่ะ220บาทฮะ220บาท1เหรียญ ดูสภาพผิวนะฮะดูสภาพผิวนะประมาณนี้อ่ะเหรียญสวย220เหรียญนี้2เหรียญนี้180บาทโอเคไหมฮะโหเล่นสหอบเลยท่านผู้ชมอ่ะ ท่านผู้ชมฮะ EP นี้เป็น EP ที่22เดือนตุลาคม ปีพ.ศ. 2565 ป.ปลามาลดราคาเหรียญ ค่อนข้างจะเป็นเหรียญที่ระลึกแทบจะล้วนๆเนาะก็มีติด เหรียญหมุนเวียนบ้างน่าจะเป็นอยู่ตรง <laughs> 2ปีพศนี้เท่านั้นนะฮะ วันนี้ตั้งใจฮะท่านผู้ชมตั้งใจป.ปลาจะนำ เหรียญที่ได้รับจากนักสะสมเนี่ยเข้ามานะฮะปลายเดือนเราก็มาเอาออกกันบ้างหรือไม่ก็กลางเดือนหรือว่าอาทิตย์หนึ่งนะก็มาดูกันนะฮะ หนักไปทาง1อาทิตย์นะท่านผู้ชม1อาทิตย์ป.ปลาอาจจะมาลดราคาเหรียญหรือไม่ก็15วันทีหนึ่งครึ่งเดือนทีหนึ่งหรือไม่ก็1เดือนเนาะใครอยากรู้ข้อมูลรู้ความเคลื่อนไหวของช่องป.ปลาด้านราคาเหรียญเนี่ยก็ สามารถติดต่อช่องติดตามช่องของป.ปลาไว้ได้นะฮะใครที่ อยากได้เหรียญ นึกออกว่าอยากได้เหรียญอะไรท่านผู้ชมฮะ ถึงอีป.ปลาไม่มาเปิด EP นะต่อไปนะท่านก็ลองไลน์เข้ามานะไลน์เข้ามาถามทางทีมงานช่องป.ปลาดูว่ามีเหรียญ1บาท วาระนี้ไหมเหรียญ10บาทผลิตน้อยหายากพศนี้ไหมอะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างนะฮะก็ลองไลน์เข้ามานะฮะไลน์มาพูดคุยปรึกษากับน้องแอดมินได้ตลอดเวลานะฮะตลอดเวลานะฮะ ก็คือไม่จำเป็นต้องรอตลอดเวลาได้หมายความว่าไม่ต้องรอ EP ป.ปลามาเปิดขายเหรียญก็ได้นะฮะนะเพราะว่าวันหนึ่งวันนึงจะมีเหรียญเข้ามาอยู่แล้วแต่บางทีกลัวป.ปลาจะสะสมได้ใครมาซื้อมาถามต้องการเก็บไปสะสมก็มาถามหลังไมค์ได้นะฮะเนาะประมาณนั้นนะฮะจบแล้วนะฮะป.ปลามาขายเหรียญในวันที่30เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2565 เป็น EP ที่22โอเคนะท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณฝาก FC ทุกคนทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของป.ปลาด้วยนะฮะเนาะเพื่อช่องป.ปลานั้นจะได้ก้าวไปสู่สายตาประชาชนอีกหลายๆคนหลายๆท่านที่ยังมองไม่เห็นช่องป.ปลา EP นี้ป.ปลาขอบคุณเจ้าของเหรียญที่ส่งเหรียญให้ช่องของป.ปลาขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณผู้ที่เข้ามาแบ่งเหรียญในช่องของป.ปลา คลิปนี้ EP นี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ